เกี่ยวกับฝนอีกแล้วครับฝนตกเราต้องเอาเพลงฝนเยอะๆ
คือตอนนี้ครับเปียกแล้วเพราะฉะนั้นผมตลอดครับ
ครับมาร่วมบุญกับน้องเอนะฮะ ก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องจะที่ชมคงทำแล้วนะครับ
ชื่อน้องครับ เสียงหายไปแล้ว
ถ่ายเสร็จแล้วไปถ่ายครบกลับมาด้วยนะครับครบตำ จะนำครบไม่ยอมถ่าย
ช่วยกันนะครับ ฟ้าในเดือนคนช้ำคงนึกคำตอบคำสัญญา ลงไปในน้ำ ฝนลงเทร่วงมาสายลมพัดพายิ่งทนร้อนใจเอามือ โอ้ใจ
ช่วยตบเป็นจังหวะนะครับ
ว่า แล้ว
นั่นแหละสวยงามฮะ
ใครเป็นคนสัญญาเอาไว้
เอ้า
ทิ้งให้รอทุกทนเท่าไหร่นี่ คนอย่างนี้ก็มี
อ่าดังๆครับ
คาราบาว คนจบจงไหลกลับ
ตอบคำสัญญา
ให้ รอรัก เริ่มล่มแล้ว ฝนคอยสมน้ำหน้าอย่าเพิ่งตกมาข้าแสลงใจ เดือนเดือนที่ล่วงผ่านไปแล้ว แก้วแต่เจ้าแหกตาใช่ไหม รู้อย่างนี้ไม่คิดรักใคร กัน ที่รีดมันกว่า มองเห็น ควายตัวผู้ตัวเมีย คอเคลีย แล้วคิดไม่ชอบ เอ็ดควายคนมีปัญญา กันหาเรื่องไม่มี ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่งฉันได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้แล้วมาหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจ ลืมไปทั้งตำบล ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลาย ต้องไปยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินผ่านฝนลงมา ตอบสัญญาฝนเพียง ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนที่มาร่วมงานนี้นะครับโชคดีไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งตลอดทั้งชีวิตเลยนะครับ
ครับก็เป็นคำอวยพรของพระเอกนะครับขอให้ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เอ๊ะผมเปียกเหมือนกัน
ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน ฉันมีเงิน ไม่ไม่
คงไม่ยืนรอเธอจนนั่งก็ได้
หมด
ฉันจะจ้างเครื่องบินควานฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม รักจนใจปี้ปน เกิดเป็นคนทำตัวไม่เจียม ฝันไม่ควรคู่เรียมไม่เหมือนนิยายจากของแสนแสบ วันที่เธอได้จากไปไกล ใครจะรู้ไปแล้วก็แย่ รักมันมีมากมายหลายแบบเจ็บทั้งแสบทั้งคัน ถึงเธอไปไม่กลับ ยังคอยนับวันเดือนข้ามฟ้า
ที่ดารา
ยังส่งยิ้มมาถามทางหัวใจ โดนเขาคาบไม่ต้องเสียแรงเอ็งไม่ต้องมาสนตาใส น้องมึง
ทั้งยาวทั้งใหญ่
ทางก็หาไม่เจอเอาหอกัน
มือมือ
น้องมึง
ทั้งยาวทั้งใหญ่
จ้างก็หาไม่เจอ
คนกรุงเทพครับ คนกรุงเทพตัวยาวตัวใหญ่นะ
อ๋อใช่ผมก็งงว่ามันคืออะไร นี่แหละครับพระเอกในทีมงาน Criss uthai production ถ้าหากเป็น พระเอกที่อื่นไม่มาลงสัมผัสขนาดนี้แหละครับเขาจะอยู่บนเวทีอย่างเดียว นี่คือเอ พศินขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
ถ้าไม่ช่วยร้องผมตายแน่
สนุกสนานนะฮะ อันนี้เพลงอะไรครับ พระเอกผมงงครับพระเอกผมงงครับอ่าได้แล้วครับไม่งงแล้วนึกออก ได้ครับแกล้งงงแกล้งงง ไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่วันนี้
รักเธอที่สุดหยุดยั้งใจไม่อยู่ก็เพราะยิ่งดูยิ่งถูกใจ ก็รักเธอเต็มอกอยากยกใจไว้ให้ก็นึกว่าชัวร์และเชียร์ แต่พอถามว่ารักไหมเธอตอบคำตอบเธอเพียง เธอเราเธอต่อไปคนเดียว
เอาทองปลอมไปหนึ่งเส้นครับเฮ้ยทองจริงนะขอเสียงปรบมือนะครับ
โดนใจลง
สายสิญจน์เนี่ย
ขอบคุณครับ
สีเหลืองเหลืองเหมือนกันนะครับ
ต้องรับผิด ลองคิดดูให้ดี อย่างนี้ รักกัน อยู่ดุนเดียวไม่ดีนานนี่แหละตัวการทำเราลำบาก มีเธอเพียงคนเดียวที่ทำให้รัก เกี่ยวเธอแม่เกี่ยวแล้วใจจะหายแห้งเหี่ยวสนิทสนมกลมเกลียวกันไว้ จะน้ำแม่เกี่ยวอยากจะขอมีเดียวจะเอาไว้ยึดเหนี่ยวหัวใจ
เกี่ยวใจจะหายแห้งเหี่ยว
สนิทสนม
เป็นเกี่ยวกันไว้ แต่เป็นน้ำแม่เกี่ยวอยากจะขอมีเดียว
อยากเอารักไปเกี่ยวเธอไว้
วันนี้นะครับ
ครับก็ ผมก็ดีใจฮะดูพ่อแม่พี่น้องมีความสุขสนุกสนานกับทีมงานเอพระสิงห์ของเรานะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก่อนที่เราจะได้อำลาจากกันไปเหลือไว้ซึ่งความอาลัย
ไอ้นี่มีความสุข ชื่อก็เกี่ยวกับ ไอ้นี่มีความสุขที่สุดเลยเนี่ย
ยืนยันว่าเพลงเก่ามาก
ก็เห็นพ่อแม่พี่น้องมีความสุขและร้องรำทำเพลงนะครับ ดีใจครับผมดีใจเป็นอย่างยิ่ง
เธอเพียงคนเดียวที่ทำให้รัก
น้ำแม่เกี่ยว
แล้วใจจะ
หายแห้งเหี่ยว
สนิท
สนมเป็นเกี่ยวกันไว้ น้ำแม่เกี่ยวอยากจะขอมีเกี่ยวจะเอาไว้เกี่ยวหัวใจ เกี่ยวถึงน้ำแม่เกี่ยวหัวใจจะหายแห้งเหี่ยวสนิทสนมเป็นเกี่ยวกันไว้
สวัสดีครับ
น้ำแม่เกี่ยวอยากจะขอมีเกี่ยวอยากเอารักไปเกี่ยวเธอไว้ ชอบเกี่ยวถึงน้ำแม่เกี่ยวหัวใจจะหายแห้งเหี่ยวสนิทสนมเป็นเกี่ยวหัวใจ น้ำแม่เกี่ยวอยากจะขอมีเกี่ยวจะเอาหัวใจยึดเหนี่ยวหัวใจ เอาเกี่ยวถึงน้ำแม่เหี่ยวหัวใจจะขอมีเกี่ยวสนิทสนมเป็นเกี่ยว กันไว้ไว้ไว้ น้ำแม่เกี่ยวสนิทสนมเป็นเกี่ยวอยากจะขอมีเกี่ยวหัวใจ
เอาเสียงปรบมือให้เสื้อส้มเลยครับ
ไม่มีเอี่ยวมันเต้นคนเดียวทั้งวัน
แดนเซอร์ประจำวัดโนนจำปา
เต้นทั้งวัน
แดนเซอร์ประจำวัดโนนจำปา
ยังไงมันเต้นได้ทั้งวันมันเป็นคนคน นั้น
เอ้ยไม่เอาไม่
คนไหนอ่ะ
คนนี้
อ๋อคนนี้สิ
ครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลย